Happy birthday to you.
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ตัดเองวิดีโอเอง
อาจริงนะเนาะ
ของแล้วแก
ตัวนี้อะไรอ่ะ
กราบพระก่อนที่ทำไมไม่กราบพระล่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดแม่อาสุขภาพแข็งแรงนะคะ ฝากไว้นะคะ
เจริญรุ่งเรืองด้วย
เย้
เก่งมากเก่งมาก
อะไร กระเป๋าเค้ก ลูกโป่ง เกิดวันเกิดทำไม
ฮะ
เกินแล้ว
อืม
มาเลยสิบบาท
ไป โอ้ยเค้กก้อนนี้สุดยอดเลยนะ บอกเลย อธิษฐานดูสิ ขอให้ได้คืนมาเยอะๆนะ อันนี้คืออะไร
ของขวัญวันเกิด
<laughs> ของคนตอนวันเกิด
ครบสามรอบ
สุดพิเศษเลยนะ
น่าเอ็นดูปะล่ะ
เออ
เจอกันปีหน้าค่ะ